สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงพานท่องใจดีครับ มื้อนี้อยู่จังหวัดอุดรราชธานีครับ หิวข้าวเที่ยงหลายหลายครับคิดอยากกินลาบก้อยนะครับพอดีเห็นป้ายเนี่ยครับป้ายตาไก่พอดี ก็เลย สิลองเข้าไปซิมเบิ่งครับตามมาเลยครับ ร้านตาไก่อยู่ไสน้อนี่ครับเข้ามาไกลเติบแล้วนี่ ใกล้สิฮอดทางรถไฟแล้วอันนี้นี่
แถมเป็นป่าอีก
เห็นป้ายแล้ว เห็นป้ายแล้วครับเดี๋ยวจอดเบิ่งก่อน
วันนี้เรามาเจอน้องฟองที่ร้านตาไก่นะคะ เป็นลูกของตาไก่เนาะหรือพี่ไก่นี่แหละ
ใช่ครับ
น้องฟองจบจากเกษตรมข
ครับ
เห็นว่าในสวนที่ร้านนี้ยังไงคะ
ในสวนนี้ก็คือเป็นคนจัดเองแบบทำเองหมดเลยครับผมพวกต้นไม้ก็ไปซื้อเองมาดูเองหมดเลยครับผมไม่ได้มีคนมาจ้างครับผม
อ๋อ
ใช่ครับ
สมกับที่เรียนเกษตรมา
ใช่ครับแต่ผมเรียนเกษตรประมงมาครับผม
อ๋อ
<chuckles> ไม่เกี่ยวกับต้นไม้ครับผมแต่ก็
แต่ ทำไม อยากให้น้องฟองเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงชื่อตาไก่อีสานคาเฟ่ทีเลียคะ
ครับผมก็คือตาไก่อีสานคาเฟทีเลียนี้ชื่อตาไก่นี่เป็นชื่อจากพ่อผมครับพ่อผมชื่อไก่ครับผมแล้วตั้งชื่อเฟซว่าตาไก่แล้วทีนี้
อ่า อ่า
ทุกคนก็ชอบมาล้อผมเรียกตาไก่ตาไก่อย่างเงี้ยครับผมก็เลยตั้งชื่อเป็น
<laughs> ล้อบุพการีอ่า
คาเฟว่าตาไก่ครับผมแล้วคราวนี้พี่ผมอยากทำเป็นร้านคาเฟ
อ่าอ่าอ่า อืม
เล็กๆสำหรับให้แม่เพราะว่าแม่ทำอาหารเป็นอยู่แล้วก็เลย
อ๋อ
มาเปิดเป็นเล็กๆแต่ก็ไม่เล็กเลยครับ
ไม่เล็กเลย
แล้วก็เลยเราแบบไม่อยากเหมือนคนอื่นก็คือเราต้องมีชื่อแบบยาวๆครับผมตาไก่อีสานคาเฟทีเลียครับผมแล้วซึ่งคำว่าอีสานนี้เราก็เพิ่มเมนูพวกลาบก้อยซอยจุ๊อะไรพวกนี้ที่แบบว่าคาเฟอื่นไม่มีครับผม
อ่ะ ซอยจุอืม อ๋อจริงๆใครจะคิดว่าจะได้กินลาบก้อยซอยจุที่คาเฟ่ <chuckles> นี่แหละกุ้งก็เพิ่งได้มาลองที่นี่
ใช่ครับผมค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าตามกันไปดูข้างในกันค่ะเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับร้าน ตาไก่อีสานคาเฟ่ร้านของเขานะครับเป็นร้านอีสานลูกผสมญี่ปุ่นนะครับ ในร้านเขานอกจากมีห้องแอร์ให้บริการให้ลูกค้าแล้วเขายังมีซุ้มริมน้ำ ติดริมทุ่งให้ลูกค้ามีรถไฟให้ลูกค้าเบิ่งมีปลาให้ลูกค้าตึกได้อีกนะลูกค้ามักแบบใดอยู่นี่บริการเต็มที่ครับมีรายการอาหารให้เลือกกว่า30รายการครับ
คันมาหม้องนี้แล้ว ที่บ่ควรพลาดที่ต้องสั่งนี่คือหยังครับ
มียำครับ
อ๋อยำเนาะ
มียำแล้วก็หมูกรอบคั่วพริกเกลือ
โอ้ อาหารอีสานอีสานบ้านเราก็มีเนาะ
รสชาติ อาหารอีสานบ้านเฮาก็มีต้มแขก็มีครับ
โอ้ต้มแข่แซ่บเนาะ
มีฮอดต้มแขครับมี
ใช่ๆมากิน
ซอยจุก็มีผัดพริกไทยดำ
งาน
อืม
โอ้รสชาติ สุดยอดครับอยู่นี่ ถ้าลูกค้ามักแบบใดบอกได้เลยครับร้านจัดการให้ทุกอย่าง
ครับ
มีรายการอาหารให้เลือกหลายอย่างคันสนใจสิมาทางร้านเบอร์โทร 0936679009 แล้วก็
อยู่ห่างจาก
ทางร้านนี่ตัวเมืองอุดรแค่10 กิโล
อืมครับ
นะจากสะพานลอยมาจากนับจากสี่แยกบรรจันทร์สิไปทางขอนแก่นนับมาสะพานลอยที่3เลี้ยวซ้ายมือ800 เมตรถึงทางรถไฟถึง
ค่ะ
อืม
เลยครับผม
ครับ
ใช่ๆขับมาก็ลุ้นอยู่ว่ามันแม่นบ่น้อมันแม่นบ่น้อมันคือลึกแท้
รับรองว่าผิดหวังครับอยู่นี่ บรรยากาศดี ฮะ
<chuckles>
แต่บรรยากาศดีครับทุ่งนาเนาะอืม
<laughs> บรรยากาศดีครับอยู่นี่
พอดีเห็นป้ายแล้วอยากมาซิมลาบก้อยเนี่ยแหละครับ
ครับผม
สั่งไว้แล้วสั่งไว้แล้ว
อืมสั่งก้อยไปแล้วก้อย
ค่ะ
ครับร้านเฮาเปิด
ขม
กิจการมาได้เกือบ2 ปีแล้วตอนนี้ลูกค้าเริ่มรู้จักหลายขึ้นครับ
อืม โอ้เห็นว่าเป็นที่เจ้าของเองแม่นบ่คะ
ครับเป็นที่เจ้าของเองครับ
จักไร่คะ
ที่เขาเฮ็ดอยู่นี่คือ2 ไร่ 1 งาน
อืม
อืม
ครับ
มีที่พักนำบ่คะเนี่ย
ที่พักยังบ่ได้ทำครับ
ยังบ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะๆอันมีเพจบ่มีเพจร้านบ่คะ
ครับ มีเพจ ได้เพจร้านเนี่ย พิมพ์คำว่าตาไก่อีสานคาเฟ่ทีเลีย
อ๋อ
อื
โอเค
ม
ก็สามารถเข้าเพจร้านได้
เดี๋ยว สิแปะไว้ในคลิปค่ะ
ครับผม
ค่ะอันเชิญชวนเลยค่ะให้เชิญชวนลูกค้าเลยที่เบิ่งคลิปนี้
ครับ ขอเชิญลูกค้าที่ยังไม่เคยมาสัมผัสบรรยากาศนี่นะครับเชิญเลยนะครับยิ่งคันหน้าหนาวนี่เหมือนอยู่เขาค้อเลยครับอยู่นี่
อืมหมอก
อืม
โอ้หมอกลงหลายเหมือนเขาค้อครับ
ลงหลาย โอ้ค่ะๆ
คัน หน้าร้อนอาจจะร้อนนิดนึงแต่ว่าก็เย็นในซุ้มเฮานี่บ่มีร้อนครับซุ้มเฮานี่มาตรฐานแข็งแรงบ่ต้อง
แต่ว่าก็มีห้องแอร์บริการ
ห้องแอร์
ค่ะ
เขามีบริการให้ลูกค้า
ค่ะ
แบบสบายๆเครื่องดื่มมีทุกอย่างให้ลูกค้าเลือกนะครับ
อืมครับ
รสชาติดี
ค่ะ อืม
เปิดจักโมงฮอดจักโมงครับนี่
ร้านเขาเปิดตั้งแต่9 โมงถึง5 โมงแลงครับ
โอ้ฮอด 5 โมงแลงเนาะ
อืมค่ะๆ
แต่คันลูกค้าสินั่งเกิน5
อืม
โมงแลง ก็ตามแต่ลูกค้าสะดวกทางร้านบ่ได้
อ๋อ
อ๋อ
เร่ง
โอ้
ครับ
นะครับให้ลูกค้าสบายๆ
ค่ะๆโอเค
เหมือนอยู่บ้านเจ้าของครับ
เดี๋ยวเรามาตามเบิ่งในร้านกันเลยเด้อเนาะเบิ่ง
ค่
ครับผม
บรรยากาศของร้านตาไก่เนาะตามมาเลยครับ
ะ
ครับผม
ของพี่เป็นเจ้าของเนาะ
ทางเดินของเขานี่เป็นซุ้มแบบธรรมชาติครับมีต้นไม้ขึ้นข้างทางกันบางคนสังเกตเห็นมีทางเดินอ้าวคือเป็นเหมือนไม้หมอนรถไฟเพราะเขาอยู่ใกล้ทางรถไฟ
อืม
อืม
เขาสิ จำลองแบบเหมือนเขาเดินตามทางรถไฟมาหาซุ้มนั่งทานอาหารนะครับ
อืม
ลูกค้า มัก นั่งซุ้มแบบ นั่งพื้นหรือนั่งเก้าอี้ก็นั่งได้ครับเขามี บริการให้ลูกค้าเหมือนกันครับ
แสดงว่าอันหม้องนี้นี่มีไอ้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นำแม่นบ่คะ
มีครับมี
อืม
เปิดขายเครื่องดื่ม
เนี่ยมานั่งชิลๆเนาะวันไหนอากาศดีๆ
ครับนั่งชิลๆได้
ก็เพิ่งเห็นละมาอุดรหลายเทื่อล่ะเพิ่งสังเกตเห็นไปก็เลยลองเข้ามาเบิง
บรรยากาศในซุ้มของเขานี่สิบ่ฮ้อนเขาจะซุ้มค่อนข้างซิมาตรฐานนะครับนะซุ้มเขา
อ๋อ
เป็นโครงเหล็กทั้งหมดเสาปูนโครงเหล็กนะครับ
แข็งแห้ง
มุงหลังคาด้วยเมทัลชีทแล้วก็ตามด้วยหญ้าคาเพื่อลดความร้อนของเมทัลชีทซึ่งความแข็งแรงเขาบ่ต้องห่วงครับรับน้ำหนักได้สบาย
อืม แล้วก็มีพัดลมให้บริการนำ
พัดลมเขามีบริการ
โอ้ดีจัง
โต๊ะนั่งเขามีเบาะนั่งรองเหมือนเขานั่งแบบอยู่ญี่ปุ่น
ค่ะ
อืม
ติดริมน้ำมีป่าให้ชม
อ่า
ลูกค้าอยากจะให้อาหารปลาเขาก็มีอาหารปลาให้บริการ
อันทั้งบ่อนี่เลี้ยงปลาหยังคะ
บ่อนี่เขามีปลาคาร์ฟปลานิลแล้วก็ปลาในแล้วก็ปลาช่อน
โอ
มีตะภาพหน้าบางส่วน
้ โอ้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  อ๋อปลาคาร์ฟมันอยู่ร่วมกับพวกปลาซุมนี้ได้แม่นบ่คะโอ้ค่ะค่ะอืมอืม
อยู่ได้ครับ ได้ครับ อยู่ได้
ป่าเข้าไปชมทั้งปุ่นกันเนาะ
ครับ
รถไฟรางคู่ก็คือเอาตรงนี้ก็เป็นรางรถไฟเนาะพี่
ครับ
แต่
เนาะ
ครับผม
ว่าลงวังนี้บ่ได้เด้อ รถไฟผ่านมาลงบ่ได้ต้องไปลงสถานีนะครับ
ลงมาได้
เออเออเออก็แค่ผ่าน
แต่ จะชมได้
อ่าก็แค่กินข้าวไปชมรถไฟไป
เดี๋ยว เดี๋ยวยูทูบเบอร์ Happy Mom สิโดดลงหม้องนี้บ่ได้เด้อ
ชมได้
<laughs> ไม่มีสถานีตาไก่ใช่ไหม
ไม่มีสถานีตะไคร้
เดี๋ยว อาจจะสถานีตาไก่แต่รถไฟไม่จอด
เออเออทำป้ายไว้เนาะพี่
เออ
ครับ
ไก่เนาะ
เดี๋ยวจะไป
เออเออ
สถานีไปมุมนี้เดี๋ยว
ค่ะสถานีตาไก่แต่รถไฟไม่จอดวะเตี้ย
เพราะ แต่รถไฟไม่จอดแต่อาจจะทำรถไฟจำลองให้นั่ง
เออเออเออไว้ทักทายรถไฟที่ผ่านมา
เพราะ